ลำโพงบลูทูธ KTS 1101 ครับ ดอก 6.5 นิ้ว มาพร้อมไมค์นะครับ ไมค์สายให้ชุดหนึ่ง แล้วก็รีโมทควบคุมนะครับ นี่ ลำโพงเป็นแบบนี้ครับ มา ตัวควบคุมนะครับ เน็กเพลง กอเพลง เปลี่ยนโหมดนะครับ เสียบ USB SD card นะครับ ตัวชาร์จ รูเสียบไมค์อยู่ข้างหน้าตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จอดิจิตอล เปิดปิดแบบ volume ครับ ลำโพงมีไฟด้วย มาลองฟังเสียงกันครับ KTS ก็น่าจะลั่นเหมือนเดิมครับ ลองตัวไหนตัวไหนก็ ดังหมดครับ ดูเสียงกระแทกกลองมันนะครับ โอ้ลำโพงดอก 6.5 นิ้ว ลั่นๆอีกตัวหนึ่งเลยครับ KTS 1101 ครับ ฝากด้วยเลยครับตัวนี้ แจ่มเลยครับ ราคาถูกๆจาก HVGROUP ครับ KTS 1101 ครับ